ไบร์ทวินจ๋า
ครับผม
อยากรู้ใครว่า แม่สิ้นสุดการรอคอยเนาะกับเรื่องนี้แฟนๆรอคอยกันอยู่อ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ครับก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจริงๆ ก็รอดูเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าพวกเราเองทุกคนก็ยังไม่ได้ดูครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ทุกคนจะมีโอกาสได้ดูแล้วครับ
ครับ
ก็รอดูครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ดีใจแทนแฟนๆมากๆเลยครับคิดว่าแฟนๆทุกคนน่าจะรอแล้วก็ติดตามเพราะเขากัน The Movie มากๆเลยวันนี้ก็จะได้ชมในภาพยนตร์เอ้ยชมในโรงภาพยนตร์มาพร้อมกันแล้วครับ
ครับ
ทั้งคู่คือยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูกันเลยเนาะยังไม่เห็นเลย
ใช่
ยังไม่ได้ดูแบบ
มีแต่เห็นแวบๆ ยังไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องครับ
ครับผม
ครับ
เรื่องราวมันแตกต่างจากในซีรีส์ที่เราดูก่อนหน้านี้ขนาดไหน
แตกต่างยังไงผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แตกต่างแต่มันคือ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามาจากซีรีส์เดิม แล้วก็มีส่วนพิเศษที่เราเติมเข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสแบบฉายประเทศแรกอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ กระแสตอบรับดีมาก
ครับ
แฟนๆก็ล้นจนติดนู่นนี่นั่นแล้วก็สื่อต่างประเทศเขาก็ลงกันเยอะ ความรู้สึกของนักแสดงและการเป็นยังไงกันบ้างครับพวกเรา
อืม
ช็อกเลยทีนี้
คนอื่นเป็นยังไงครับ
เอาวิน
ครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะจริงๆเราก็แอบเห็นรูปภาพที่เป็นแบบว่า
อืม
แฟนๆชาวญี่ปุ่นคือต่อแถวยาวมากถึงหน้าโรงหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจก็ตื่นเต้นแทนครับ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาถึงตาของพวกเราชาวไทยแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
แอบ spoil อะไรกันบ้างไหมคะเพราะว่าออกอากาศที่นู่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆไม่เห็นเลยนะจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับคือไม่มีหลุดมาเลย
จริง
เราไม่เห็นที่หลุดออกมาเลยครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะอย่างน้องๆอ่ะแล้วหลังนี่ก็ได้ค่ะ ของพวกเราในภาคนี้คือจะมีการเสริมทัพอะไรยังไงกันบ้างคะในส่วนของนักแสดงสีสันต่างๆอ่ะทับแท็บที่ทับแท็บมาที่ทับแท็บพี่ไมค์
มา เป็นเซต
พี่ตรงพี่ไมค์
ครับผม
แก๊งเพื่อน
จ้ะยังไงบ้าง
แก๊งเพื่อน
มีแบบว่ามีเติมอะไรไงบ้าง
การตีนิดนึงค่ะ นอกจากจะมีความแบบว่าเตยหอมของคู่ไบร์ทวินแล้วคู่ของเรา ยังไงบ้างคะของแก๊งพวกเราเนี่ยมันจะมีสีสันอะไรในเรื่อง
ก็
movie มาก
ครับถ้าในของแมนกับไทย
ครับ
ก็จะเห็นบทสรุปของชีวิตคู่เนาะเรียกว่าชีวิตคู่เลยวะเรียกว่าบทสรุปใช่ก็เป็น movie ตอนจบใช่ฮะก็จะเห็นว่าเราสองคนนะกลับมาเจอกันยังไง แล้วก็จากระยะทางที่เราห่างกันกลับมายังรักกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับประมาณนั้นมาเติมเต็มให้มันแบบว่าครบถ้วนอะไรเงี้ยจากที่ในฉบับของซีรีส์เนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่สมบูรณ์แบบนิดนึงแบบว่าให้มันแบบ fulfill กันแบบว่าลงล็อกมากขึ้นครับ
อ่ะคู่รักบ้างกรีนกับ
ค่ะ
รักกันนะในเรื่อง
เรื่องนี้จะ return นะ
ตัวทำลายความรักของก็ด้านหลังไง
ครับผมก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ
เผ็ดร้อน
ครับผม
เผ็ดร้อนแต่ว่าเผ็ดร้อนในแบบที่
ครับผม
กลมกล่อมมากขึ้นเป็นแบบนัวๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเราอาจจะโตขึ้นบทบาทของตัวละครมันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น feel แบบแกงองแกงอ่อมอะไรอย่างงี้ไป
แล้วก็ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมสร้างปัญหาให้คู่หลังเหมือนเดิมครับผม
แต่คู่เราก็คือยังรักหวานอยู่
ครับผมก็รักหวานอยู่ครับ
รักเรายังหวานอยู่
ครับ
ทำไมไม่ค่อยมั่นใจเลย
ไม่ก็จะบอกว่าเป็นคู่ที่สามารถได้กันทุกที่ หมายถึงว่าทะเลาะกันได้ทะเลาะกันได้ทะเลาะกันได้ทุกที่ครับผมประมาณนั้น
ใช่
ของน้องเดรกบ้างค่ะ
อ่ะเดรกค่ะ
ยังไงคะสุดท้ายความรักของคู่เรา
สุดท้ายความรักก็จะเป็น พอดีแฟงพอดี ครับก็สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนที่ท็อปแท็บก็จะเป็นแบบเหมือนบทสรุปว่าแบบคู่ตกลงเป็นยังไง ระหว่างตัวสารวัตรกับพี่มินจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ เหงาเหงาเหมือนกัน
นี่คือตลกธรรมชาติ
เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกัน
ใช่ครับ
แก๊งสาวๆล่ะคะ
สาวๆค่ะ
สาวๆจ้า
เราไง
ไม่ต้องยืน
อุ้ยบางมิดเลย
แล้วมายืนข้าง
แก๊งสาวๆยังไงคะพอมันเป็น movie แล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนกับก็เป็นเรื่องที่สรุปเรื่องราวชีวิตคู่ของทุกคนนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ได้เห็นตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในจอใหญ่
อ๋ออย่างตัวของรถเองมีคู่ในเรื่องนะคะ
ที่
พี่การ
คู่เราสิคะ
หาเรื่องหาเรา ครับผม
ยังไงมันภาคนี้มันสำเร็จไหมเรื่องความรัก
สำเร็จเรื่องอะไรฮะอ๋อผมสำเร็จอยู่แล้วฮะผมเจ้าเสน่ห์ขนาดนี้มันต้องสำเร็จบ้าง
เขาถอยตัวออกมา
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าแต่ตัวออกสื่อ
แพรวพราวเนาะ
อะไรนะครับ
แพรวพราว
แพรวพราวครับก็เป็นเรียกว่าอาจจะคาดไม่ถึงแล้วกันตัวผมเองตอนเล่นยังคาดไม่ถึงเลยใช่
อย่างเรายังกล้าโดนตัวน้องหรือยังคะตอนเนี้ย
ผมไม่โดนดีกว่าครับ
อ๋อเป็นสุภาพบุรุษ
นะเปล่าเดี๋ยวมันขนลุกนะ
โอเคเหลือค่ะเหลือใครก็ตาม
ใครอีกคู่ไหนอีก
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เต้นด้วยเต้นด้วย
ตัวแทนทีมเพื่อน
ยิ้มอะ
ครับก็ยังโบ๊ะบ๊ะเหมือนเดิมครับก็
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนภาคนี้ก็ยินดีกับเพื่อน
ใช่ยินดีกับทุกคนเพราะว่าเราจะได้เห็นทุกคนเติบโต
ครับผม
ใช่
ครับใช่
รับบทแบบรับบทนางสอนเพื่อนอยู่ไหมคะ ให้ข้อคิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรายินดีให้เพื่อนครับเพื่อนนี่แล้วไงเพื่อน
ใช่
complete แล้วไงเพื่อนใช่ครับ
ใช่ เราก็ดีใจกับเพื่อนด้วยใช่ครับ
ใช่ครับ เราสองคนก็ยังกัดกันเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
ยังคงความโบ๊ะบะไว้
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
เชิญไปขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
วนให้ครบ วนออกมาอ่ะอย่างตอนพอจากเวอร์ชั่นของที่มันไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นมันกระแสดีอย่างในไทยเองแฟนๆเขาก็พากันติดแฮชแท็กอะไรเงี้ยคิดถึงคั่นกูกันอะไรเงี้ยค่ะได้เห็นกันบ้างไหมคะลูก
เห็นครับเห็นครับ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ก็จริง ๆ ก็ทำให้พวกเราทุกคนก็คิดถึงมืดด้วยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริง ๆ ก็นานเหมือนกันนะครับเป็นปีแล้วเหมือนกันก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้กลับมา เรียกว่ารวมตัวแฟนๆด้วยรวมตัวพวกเราทุกคนด้วยครับ ก็ดีใจมากๆครับ
ครับคิดถึงบรรยากาศวันศุกร์สมัยก่อนนะ
ใช่ครับ
ที่แบบเรามานั่งรอดูซีรีส์พร้อมๆกันตอนนี้ก็เหมือน
ครับ
ได้มาดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มแฟนๆได้มากขึ้นครับ
จริงๆกังวลแบบเรื่องแบบรายได้ไหมเพราะพอมันเข้าช่วงโควิดเนาะมันก็จะแบบว่าคนก็อาจจะกลัวกันออกมาดู
โอ้ทางเราไม่กังวลเลยครับ เพราะว่า
อาจจะไม่กังวล
ไม่อยากให้แฟนๆมีความสุขมากกว่าไม่ได้คาดหวังเรื่องรายได้มากขนาดนั้นแต่ว่าใช่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูมีความสุขไปพร้อมๆกันครับ
ใช่ ครับ
อย่างแฟนๆอย่างเงี้ยแหละผมก็ยังเสียดายแบบแบบคู่เราเนี่ยก็คือเจอโควิดกันมายาวเลยอย่างเงี้ยหนังนักแสดงในเรื่องก็เจอโควิดกันมายาวยังแบบมีโอกาสยากที่จะได้เจอแบบตัวจริงกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันใกล้หรือยังคะลูกทั้งในไทยและต่างประเทศแบบจะได้ไปเจอแฟนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้นั่นน่ะสิครับผมก็ยัง
ครับ โอ้ต้องถามใครดี
ถามใครดีล่ะ
ครับแต่จริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทุกประเทศเลยแล้วก็จริงๆแฟนๆชาวไทยก็เราก็ยังมีโอกาสได้เจอน้อยเนาะ
ครับ ครับ ใช่
ครับผมก็คิดถึงทุกคนครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับ
เริ่ม plan งานกันบ้างหรือยังครับเพราะว่าบางทีมันต้องมี plan งานว่าช่วงนี้น่าจะเริ่มเดินทางได้แล้วเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆทางค่ายเราก็มี plan บ้างครับ แต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์อีกทีดีครับว่า
ครับ ยัง
ตอนนั้นเป็นยังไงอะไรครับ
ใช่ ยังไม่ confirm ครับผมอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามี
ครับ
plan กันอยู่ครับ
ครับ
ถ้าไปประเทศแรกคิดว่าประเทศไหนที่อยากจะไปทั้งไปก่อนเพื่อนเลย
โอ้จริงๆจริง ๆ เราก็อยากไปทุกประเทศเลยนะครับที่สามารถไปได้ครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับทางค่ายว่าเขาดีลกันยังไงดีลไหนสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ถ้าเราไปทั่วทุกประเทศคือประเทศละครึ่งวันเองนะลูก
ครับ
อาจจะเป็นทุกประเทศที่มีแฟนๆเพราะเราคู่กัน
ครับ
เยอะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือได้จัด fan meeting แบบออนไลน์ใช่ไหมคะกับของที่ญี่ปุ่น
ครับ
ครับใช่ครับ
เป็นไงคะเพราะว่าได้จัดออนไลน์มันคุ้นชินหรือยังกับการแบบจัดรูปแบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกอย่างน้อยเราก็รู้สึกดีใจที่ทำให้เราหายคิดถึงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวเป็นๆแต่ว่าเราก็เหมือนได้เจอผ่านจอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆเลยเราก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนชาวญี่ปุ่นเร็วๆครับ
ครับ ครับ
นอกจากหนังแล้วหลังจากนี้แบบแก๊งๆพวกเรานี้มันจะมีโอกาสแบบสานต่อเป็นภาค3หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โห ก็ เพราะเรายังไม่เลิกคู่กันอีกโอ้โห
ครับผม ยังอยู่ครับก็ติดตามดูแล้วกันครับ
ปีนี้ยังมีอีกไหมผลงานเพราะเรายังคู่กันเสมอ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นทำงานคู่กันก่อนแล้วกัน
ครับ
นี่หมอดูเอาดวงเราสองคนไปถูกกันแล้วเขาทายว่าเราสองคนจะมีดวงที่จะต้องอย่างเราต้องมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้
อ๋อ ผมว่า น่าจะเดากันไปเองนะครับ
แนวโน้มมันมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนเยอะมีบ้างไหม
ถ้าใน plan ตอนนี้จริง ๆ มันก็มี plan ที่มันชัดเจนแล้วครับผม
ครับ
ครับ
แต่ไม่ก่อน F4 เนาะคือ F4
ครับผม F4 เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูกันแล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ผลงานก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ฝากด้วยครับ
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคนที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ครับก็ฝากนี่แหละครับฝากหนังนี่แหละครับผม Together the Movie นะครับก็
ครับ
พรุ่งนี้ครับเข้าโรงอย่างเป็นทางการแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดู
ใช่
ไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าในเรื่องนี้คือ คุณจะเห็นสารวัตรไทยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงว่าเขาลงเอยกันแบบไหนแล้วก็ทุกๆคู่ด้วยนะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ
ใช่ครับ
พี่วินฝากถึงแบบการแบบสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ให้ถูกต้องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนิดนึงค่ะลูก
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่า สนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับผมก็จริงๆก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับของแล้วก็
ครับ
อะไรวะ
โอเค
ฝาก
ครับก็สนับสนุนหนังไทยกันด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงเยอะๆนะครับดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์อย่าไปแอบดูใน
ครับผม
Facebook อย่าไปแอบดูในตามลิงก์ต่างๆนะครับดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยจอใหญ่กว่าเสียงคมชัดกว่า
ใช่แล้วก็ได้ ได้เพื่อนๆด้วย
ถูกต้อง
จริงๆ
ครับผม
อีกสักรอบ
อีกสักรอบหนึ่งครับครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ดูถูกลิขสิทธิ์ไทยนะครับผมว่าดูในโรงนี่คือคุณได้ดูจอใหญ่ๆด้วยนะครับและยังได้เพื่อนๆที่เป็นคอเดียวกันได้ดูได้รับชมได้อรรถรสที่แตกต่างจากคุณดูคนเดียว
ครับ ระบบเสียงระบบเสียง
ระบบเสียงดีมากครับ
ครับ
แบบไหนระบบอะไรคะ
ตู้ม ไม่ใช่หนังแอคชั่นครับผมตอนนี้
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
Dolby Cinema ครับ ใช่ไหมครับ
อ่ะฉายลูก
ครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม 11 พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิดเดียวเนาะ
เดี๋ยว insert เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะเป็นถ่ายภาพนิ่งนะคะ
จ้า
เอาแล้วลงไหม
ได้ได้เอา
เขาออกนะเขา
ไม่เอา
เราไปเรื่อยออกมาไหม
ไม่ช่วยกันนะ